สวัสดีครับ ผมฟิกนะครับ ฟิกจากช่องหาตังค์ปลดหนี้ช่วยเมียครับผมอ่า วันนี้เรามาอยู่กับเกม Splinterlands นะครับผม อ่าซึ่ง Splinterlands ใน ซีซั่นนี้นะครับก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งในเรื่องของตัว reward ประจำวันนะครับ แล้วก็ reward season นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใหม่นะครับ จากที่แต่ก่อนที่เราอาจจะรับ quest มาแล้วก็ ทำ quest ตาม condition ว่าชนะ ธาตุอะไร ห้า ครั้งแล้วก็ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเก็บตัว focus point นะครับ F เอฟ พี นะครับผม focus point ให้ตาม ตามคะแนนที่ถึงนะครับ ที่เขากำหนดไว้แล้วก็จะได้กล่องมาอ่าซึ่งกล่องนี้มันก็แต่ละ อ่าแต่ละแต่ละกล่องเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูตัว rate ของการ drop นะ อันนี้อันนี้ผมอยู่ rank Gold นะครับ ตกมา Silver หน่อยแต่จริงขึ้นไปโกแล้ว เราขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ ที่ rank ไหนก็จะได้กล่องแบบนั้นนะ หน้าตากล่องมันจะเป็นงี้อ่าว่ามีกล่อง อ่าตัว rank bronze silver gold แล้วก็ diamond อ้าวผมเคยถึง diamond นี่ผม อยู่ในกล่อง diamond นะครับผมก็ อัตรา drop เนี่ยมันก็จะมี drop ทั้งตัว token DEX นะครับผมอ่าแล้วก็ เป็น dex แบบ multiple ก็คือคูณนะก็คือได้เยอะๆเลยนะ แล้วก็โอกาส drop rare card โอกาส drop การ์ดทองอ่านี่ซึ่งมันจะเพิ่มมาแต่ก่อนไม่มีเปอร์เซ็นต์ drop การ์ดทองนะ เปอร์เซ็นต์ drop legendary อะไรเงี้ยอ่าก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ drop pack นะ pack Chaos Legion นะครับ อ่าแล้วก็ตัวขวดก็ยังคงได้เหมือนเดิมนะขวดก็ยังเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่ดีอ่าซึ่งจะเห็นว่า อ่ากล่องแต่ละ type เนี่ยมันก็จะ ทำให้อัตรา drop มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแสดงว่าเราก็ควรจะแต่งไต่ rank ไปให้เร็วๆจะดีกว่าที่จะไปไต่ rank เอาวันสุดท้ายของซีซั่นนะอ่ะนี่ก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนอย่างนี้เหมือนกัน รวมถึง มีการ ที่จะว่าถ้าเกิดว่า เราใช้การ์ดฟรีเยอะเกินไปนะครับ ใช้การ์ดฟรีหนึ่งใบลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าใบลบ ห้าใบลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยอ่าก็คือมันจะลบไปเรื่อยหกใบก็ลบไปทำให้เกิดเราใช้การ์ดฟรีทั้งหมดเนี่ย มันก็จะทำให้เราแทบจะเล่นเราไม่ได้เลยนะฮะ เกมก็จะเหมือนปรับให้เราว่าต้องเช่าการ์ด ต้องซื้อการ์ดมานะครับ ก็คือลงทุนหน่อยเพื่อที่จะได้ผลตอบแทนนะเล่นฟรี ก็จะลดจำนวน bot นะครับที่มีการเปิด แบบ ตัว deck ฟรีเนี่ยลงไปนะครับ คนที่เปิด bot เล่นฟรีเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วนะครับผมอาจจะต้องใน bot ตัวนั้นก็อาจจะต้องมีการ เอาการ์ดที่ไม่ฟรีนะครับใส่เข้าไปใน bot ด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะให้เอา bot ในการ earn นะครับ ซึ่งอันนี้ผมทำไปเนี่ยผมก็เล่นไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ผมก็ทำไปได้แค่สองกล่องเองนะในวันแรกเนี่ยฮะ แต่เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ drop เมื่อกี้ที่ว่ามันเยอะเนาะอ่าก็เราดูว่า เนี่ยวันแรกเมื่อวานเนี่ยผมผมได้แค่สองกล่องเลยนะแต่ Daily Chest แต่สองกล่องนั้นนะเปิดมาได้แพ็คสองแพ็คเลย นะครับ Reward นะ Reward ประจำวัน เมื่อกี้อัตรา drop แพ็คก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือก็โดนดีไปหน่อยอ่ะโดนดีไปหน่อย เปิดสองอันก็ได้สองแพ็คเลยก็ แพ็คหนึ่งมันก็ประมาณสี่เหรียญใช่ไหมครับก็ได้ประมาณแปดเหรียญ อ่า อันนี้แต่วันนี้ก็คือว่ามันนอกจากเปลี่ยนเรื่องของ ตัว Reward ของ Chest แล้วนะครับ Reward Season ก็เปลี่ยนนะครับผมก็คือมันจะสะสมนับไปนะครับตาม Daily Chest ที่เราได้นะครับก็บวกบวกบวกไป พอจบ season ก็เอาผลรวมมาแสดงให้เราเปิดนะครับ ก็ถ้าเกิดคนที่เล่นเก่งๆ ชนะบ่อยๆนะทำ focus point ได้เยอะสม่ำเสมอทุกๆวัน มีโอกาสมากกว่าคนที่แค่ไปไต่ rank ให้ให้ไปแตะ rank Diamond ให้แตะ rank Gold เนี่ย แต่สมัยก่อนเราแค่ไปแตะ rank แล้วอยู่ให้ได้วันสุดท้ายใช่ไหมครับ อันนี้ก็ มันจะ อยากให้เราเล่นเยอะขึ้นนะอยากให้เราที่จะ ตือร้นในการที่จะทำคะแนนมากขึ้นนะครับ อ่าซึ่งนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการที่เพิ่มชุดการ์ดเข้าไป ในตัวของ Chaos Legion นะครับผม ซึ่งตัว Chaos Legion เนี่ย มันก็ มีตัวการ์ดใหม่เพิ่มเข้ามาเยอะเลยนะครับ ตัวสำหรับตัว Chaos อ่าก็อย่างเช่น อ่านี่การ์ดนี้การ์ด พี่พี่แรดเนี่ยครับที่เป็นเหมือน signature ของ ตัวที่จะผ่านมาเนี่ยพี่แรดก็เพิ่มขึ้นมาพี่แรดเนี่ยแปดเหรียญนะอ่า แล้วก็ลุง หลงจีนเนี่ย หลงจีนนี่ก็แปด แปดเหรียญกว่าหลงจีนนี่มี skill ใหม่นะ skill ตัว reflection shield นะก็คือ จะไม่ถูก blast ไม่ถูกตัวตัว reflect damage นะครับตัว blast damage ฮะ ตัว magic reflect นะครับตัวทอนนะที่เป็นรากไม้หรือว่า return fire ที่ที่สะท้อนกลับของการยิงนะอ่า ตัวนี้ก็จะป้องกันหมดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นี่น้องคนนี้ก็ เหมาะสำหรับเอาไปใช้กับตัวโยดินนะโยดินก็ ยิงบวกยิงกระจายอันนี้ก็จะมี skill ที่อ้อมไปตุยได้นะตีตัวที่เลือดน้อยนะครับ รวมถึง อีกตัวหนึ่งก็ ตัวตัวหนึ่งก็ดีนะเนี่ย อีกตัวนี้ก็ดีนะเนี่ยตัวนี้เนี่ยถูกด้วยนะ มันยิงแบบ random เอาไปใช้คู่กับโยดินเนี่ยก็ ยิงกระจายเลยไฟ blast กระจายเลยตุ๊บตับเลยนะอันนี้ก็ค่าไร่ก็ถูกด้วยนะ mana แค่ห้าเอง อ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะ มาเปิดการ์ดอีกสักหนึ่งร้อยแพ็คแล้วกัน ดูว่า จะได้พวกการ์ดใหม่พวกนี้มาไหมนะแล้วก็เพื่อที่จะให้เรามี มีตัว power เนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะ power ผมก็อยากจะได้ถึงประมาณสักแสนห้าดูว่าจะถึงไหมนะร้อยแพ็คนะ อ่ะเปิดเลย เปิดทีละเท่าไหร่ดี เปิดทีละยี่สิบแล้วกันนะสักห้าครั้ง อ่าลองดูเปิด ยี่สิบแพ็คห้าครั้งเนาะครั้งที่หนึ่ง นะครับผม ก็ลองเปิดกันดูว่า จะได้การ์ดทองไหมอ่าแล้วลืมไปตอนที่เปิดเราก็ควรจะมีตัว potion ให้มันครบนะอ่าเปิดเลย โอ้ได้พี่ปลาหมึกอ่าสันๆอะไรสันๆอ๋อไอตัวนี้มาอีก อืม ไม่ไม่ค่อยได้แลนะอ่าไม่ค่อยได้การ์ดทองเลย ดีเปิดอ๋อได้การ์ดทองมาแล้วอ่าเอาการ์ดทองสองใบแล้วโอ้สันๆอีกแล้ว โอ้ว้าตัวนี้อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้เป็น เป็นมังกรนะที่เก่งกันนะอยู่แถวสองอยู่ตัวที่สองอ่าตีได้นะ อันนี้ยี่สิบแพ็คแรกนะครับผมก็ได้ประมาณนี้ได้การ์ดทองสองใบสามใบนะ การ์ดทองสามใบอ่าได้ Legendary สองใบ Legendary สองใบโอเคก็โอเคโอเคมีบิกด้วย อ่ายี่สิบแพ็คครั้งที่หนึ่งนะครับผม Power ได้มาเท่าไหร่ อ๋อสามแสนแปดไม่เพิ่มมาเยอะนะ ยี่สิบแพ็คครั้งที่สองมันต้อง อ่าก็เป็นสี่สิบแพ็ค ดูตัว potion ดีๆนะครับ ก็ก็คือว่าเราควรจะ มี potion นะหนึ่งห้าอย่างละห้านะต่อหนึ่งแพ็ค เพื่อที่จะเพิ่มอัตราการ drop Legendary เพิ่มอัตราการ drop การ์ดทองนะครับผมลองเปิดเล่นดู ตึ๊บอ้าวโอ้โหนี่ใส่ potion แล้วอ้ามีการ์ดทองมาหนึ่งใบนะครับตัว common นะครับ โอ้โหตัว common นี้มันชอบออกทองจริงนะ แหม เออตัวอะไรสันๆอ๋อตัวนี้ไม่เคยได้นะมังกร มังกร อยู่มังกรบินได้แล้วก็ชาร์จยิงนะตัวนี้ ก็ดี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 นะครับ จริงๆอยากได้ตัว Summoner หน่อยไม่ได้ Summoner เลยอ่าอันนี้เปิดไปสี่สิบแพ็คแล้วนะครับ ต่อไปแพ็คที่หกสิบนะครับ อยากได้ สัก ถ้าเกิดไม่ถึงแสนห้าก็เดี๋ยวไปเช่าต่ออีกสักหน่อยนะ เช่าต่ออีกสักหน่อย เปิดเลยอุ้ยใบแรกก็ Legendary เลยตุ่มโอ้ใบนี้ได้แล้ว สั่นๆแต่หัววันนะครับ <coughs> มีซานิก อือหือโอ้ยทองโอ้โห ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บอ่ามาอีกแล้ว Legendary อ่าได้ตัวนี้อีกแล้วโอเคใส่ตัวนี้จะเลเวลสอง แล้วแหละ <coughs> โอ้ยจะจะแสนห้าแล้วอ่าจะแสนห้าแล้วนะจะแสนห้าแล้ว สงสัยได้แสนห้าวันนี้แหละอ่าผมเปิดไปเท่าไหร่แพ็คเนี่ยหกสิบไปใช่ไหมต่อไปแปดสิบนะ แปดสิบแปดสิบแปดสิบ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่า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 ปึ๊บอ่าฮะตัวนี้ไม่เคยได้เออตัวนี้เป็นตัว Legendary ของตัวธาตุ Dark ที่ดีมากเลยนะครับผม มีเกราะด้านเวทโอ้โหตัวนี้มันมาสีทองบ่อยจังเนี่ย จะเรียกว่าสิบแล้วมั้งเนี่ย มาบ่อยๆครบยัง ยังไม่ครบร้อยนะ ยี่สิบคูณห้าเป็นหนึ่งร้อยอ่าโอเคแสดงว่าผมต้องเปิดอีกยี่สิบนะครับ นี่ถึงแสนห้ายัง อ่าพอดีอีกอีกครั้งหนึ่งก็ถึงแสนห้าพอดี นะครับผมอ่าเปิดอีกยี่สิบแพ็ค แสนห้าพอดี อ่าหนึ่งยี่สิบแพ็คก็ใช้หนึ่งร้อย potion นะ ก็พอดีก็พอแล้ว potion ไม่พอแล้ว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหอันนี้ทำไมมันไม่มาเลยเนี่ย ตึ๊บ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 อ้ามามีการ์ดทองสองใบอุ้ยสามใบรวดเลยนะ การ์ดทองสามใบรวดเลยโอ้สี่ใบโอ้โหว้าวห้าใบโอ้โอ้ legendary มาปึ๊บอือหือ legendary มาอีก ขออีกไม่ได้ไม่ได้นะครับผม โอเคก็หนึ่งการ์ดทองหนึ่งใบโอ้สี่ใบอ่ะตัวนี้อีกละ โอเค อันนี้ก็สวยรู้น่าจะถึงแสนห้านะ ถ้าไม่ถึงก็สวยไป อ่าเนี่ย potion หมดละ อ่าทะลุแสนห้าแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปเช่าแล้วก็สามารถ ยืน rank แสนห้า แสนห้าเนี่ย จะยืน rank Gold สองได้นะผมขึ้นโกสองโกสามแล้วก็โกสองไป จะได้แบบว่าไม่ต้องเช่าก็ได้นะ อ่าก็ประมาณนี้ครับผม ก็ ให้ดูการ์ดที่ ชอบเมื่อกี้นะฮะ เป็น Legendary นะครับประมาณนี้ Legendary นี่ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้โอเคงั้นวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม